ก็เกิดเป็นปรากฏการณ์เฟี้ยวฟ้าวของชาวดีทรอยต์นะครับ เมื่อปรากฏว่ามีผู้คนในเมืองเนี่ยนะครับ มาต่อแถวยาวเหยียดเลยครับ ยาวเป็นหางว่าวเลยครับ ที่ดูในคลิปที่เขาถ่ายๆมาใน YouTube เนี่ยก็น่าจะมีเป็นร้อยเมตรได้ เพื่อที่จะต่อคิวเข้าไปซื้อสปาเกตตี้จากร้าน Mom's Spaghetti ของ Eminem นี่แหละครับ แน่นอนครับ มันก็มีสำนักข่าวต่างๆ นานาครับ แห่กันมาทำข่าวครับว่า Eminem เปิดร้านวันแรกเนี่ยก็มีประชาชนนะครับ ได้หลั่งไหลกันมาอุดหนุนกันอย่างอุ่นหนาฝาคั่ง หลายคนน่าจะยังคงจำกันได้นะครับกับท่อนนี้ His palm is ready, knee weak arm are heavy, There's vomit on his sweater already, Mom's spaghetti. มันเป็นท่อนโด่งดังนะครับ จากเพลงที่มีชื่อว่า Lose Yourself จากภาพยนตร์เรื่อง Eight Mile นะครับ ที่เข้าฉายในโรงภาพยนตร์เนี่ยตั้งแต่ปี สองพันสอง ที่ผ่านมาครับ มันบรรยายถึงสภาวะนะครับที่บอกว่ามือเมอชุ่มเหงื่อไปหมด ขาเขออ่อนปวกเปียก weak knees arm are heavy ก็คือแขนเขินเนี่ยมันดูแบบยกแทบไม่ขึ้นเลย There's vomit on his sweater already, Mom's spaghetti มันมีคราบของอ้วกนะครับที่มันเลอะอยู่บนเสื้อสเวตเตอร์ด้วย มันก็คือ Mom's Spaghetti นั่นเองครับ ใครจะไปคาดคิดนะครับว่า Mom's Spaghetti ที่มันเป็นท่อนที่อยู่ในบทเพลงดังในวันวาน มาถึงวันนี้นะครับในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยมันจะได้กลายเป็นชื่อของร้านอาหารดังๆร้านหนึ่งครับ ซึ่งอยู่ใน Detroit City นะครับ เป็นร้านขายสปาเกตตี้ของท่าน Eminem นั่นเองครับ ชีวิตไม่ได้เดินเป็นเส้นตรงนะครับ คุณกำลังชมอสมการทางของโลกที่เราเลือกและอยู่กับผม ฟินยุทธนาครับ เข้าไปเสพคลิปเต็มๆได้ทางช่องอสมการตามลิงก์ด้านล่างเลยครับ